เด็กๆคืนไฟไฟกันด้วยนะลูก
ค่ะ ใช่เป็นไฟล์ สิบหกกิกะไบต์นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลเลยทีเดียวค่ะ และก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ
อะไรอ่ะตัว
และแผนก Reading Hall นั่นเองค่ะ ค่ะ เจอเจอกันใหม่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อียะต้องสต๊อปเท่านั้น นางเปลี่ยนท่าทุกทุกคนอ่ะนางไม่มีท่าซ้ำอ่ะ เปลี่ยนท่าซ้ำเปลี่ยนหน้า อุ้ยน่ารักอ่ะ อยู่เบเบ้ สต๊อปรักเด็ก
ความรักเด็ก เอ ไอ้ยะ โล
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ โอ้ยกินกินงานด้วย